สวัสดีค่ะ แหว๋วณิชาค่ะ วันนี้แหววจะมารีวิวเครื่องต้มไข่นะคะ เป็นอุปกรณ์ต้มไข่ไมโครเวฟนะคะ แหววสั่งจาก Lazada ในราคา สามสิบเอ็ด บาท ก็จะเป็นสีขาวนะคะ คือเขาก็มีหลายสีให้เลือก แต่ว่ารู้สึกว่าสีขาวมันน่าใช้กว่า มีตำหนินิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่น่าเป็นอะไร วันนี้แหววจะมาต้มไข่ให้เพื่อนๆดูนะคะ มาดูกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำเปล่าลงไปในถ้วยต้มไข่นะคะ สักครึ่งถ้วยนะคะ และเราก็จะใส่เกลือนิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ปอกไข่ง่ายค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาไข่ลงไปแช่ในน้ำนะคะ เหมือนแบบจะใส่น้ำเยอะไป เดี๋ยวขอเทน้ำออกนิดนึงนะคะปิดฝานะคะ แล้วเขาก็จะมีเกลียวหมุนนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาใส่ไมโครเวฟเลยเราจะเปิดไฟแรงปานกลางนะคะ แล้วก็จะตั้งไว้ประมาณ สองนาทีนะคะ แบบจะตั้งเวลา สองนาที แบบก็ยังไม่เคยใช้นะคะ นี่ก็คือซื้อมาแล้วก็ทดลองรีวิวให้เพื่อนๆดูค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะดูว่าไข่เราจะเป็นยังไงบ้างลุ้นลุ้นลุ้น ก็จะมีน้ำออกมานิดนึงนะคะ สงสัยปิดไม่สนิทไข่ไม่แตกเลยนะคะ แต่ร้อนมากเลย เดี๋ยวเราจะลองเอาแช่น้ำก่อนนะคะไข่สวยมาก
ไม่รู้สุกหรือเปล่า
ก็แกะแบบรีบๆหน่อยนะคะ เพราะว่าร้อน แต่ก็อยากทำให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้คือสองนาทีนะคะที่ต้ม เดี๋ยวเราดูข้างในเลยดีกว่าเนาะ ว้าว เป็นยางมะตูมน่าทานมากเลยค่ะ สวยไหมคะ อันนี้สองนาทีนะคะ แต่ถ้าเราอยากให้สุกกว่านี้เราก็ตั้งสักประมาณสามนาทีเนาะ สามสี่ นาที ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหว๋วณิชาได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ